สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด หมีริลัคคุมะกันนะครับ อันดับแรกเลยวาดหัวก่อนนะครับ เป็นวงรี จะรีก็คือเป็นแบบแบนๆนะครับ หูใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็หูนะครับ ริลัคคุมะเป็นตัวที่แบบว่า เราไม่ต้องไปซีเรียสกับ สัดส่วนมากนะครับ จมูก ปาก แล้วก็ ตา เอาแบบ ตาเป็นแบบนอนหลับดีกว่า แล้วก็วาดตัวนะครับ วาดตัวยาวๆเหมือนหมอนข้าง แล้วก็วาดมือ ตัวเอาเอียงลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะวาดมันนอนบนหมอน มีเป็นท้องขาวๆนะครับ แล้วก็ เป็นขาพาดมาข้างหน้า ขาอีกข้างก็ไปด้านหลัง แล้วก็มีหางนะครับ อ่า คราวนี้ คราวนี้ มันอยู่ไม่ มันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะขยับด้วยเครื่องมือแปลงนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษจะเป็นเครื่องมือ transform คราวนี้ก็ อืม อันนี้เป็นการ เคลื่อนไหวแบบ ก็จริงๆมันก็เคลื่อนให้ปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ย้ายมาอยู่กลางๆนิดนึง อันนี้เป็นภาพร่าง เราก็ทำให้มันจางๆ เหมือนกับเราร่างดินสอนะครับ ถ้าเป็นรูป วาดบนกระดาษเนาะ คราวนี้เราก็จะใช้หมึก ใช้ตัวนี้ดีกว่า สามารถ ปรับขนาดของเส้นได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เอาเป็น สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มๆนะครับ เราจะมาตัดเส้น ตรงส่วนที่เป็น เส้นรอบนอกของลำตัวนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ลากไปเลยนะครับ ไม่มีผิดพลาดอยู่แล้วสำหรับการวาดริลัคคุมะ แล้วก็ หู แล้วก็ส่วนหางนะครับ แล้วก็ลำตัว มาถึงขา เติมหางนิดนึง ริลัคคุมะจริงๆมันก็คือเจ้าหมีขี้เกียจนะครับ แล้วก็หมอนนะครับ หมอนให้คุมะนอน แล้วก็จมูกปาก นี่ครับ โอ้หมุนทำไมล่ะลูก ต่อมานะครับ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลที่อ่อนลงนะครับ มาระบาย โอ้โอ้เดี๋ยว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  เพิ่ม layer นะครับ เพิ่ม layer เข้าไป ปิดตา layer ที่เป็นเส้นซะ แน่ ผิด layer เลือก layer ด้านล่างนะครับ แล้วก็ระบายซะ ใช้เส้นที่ใหญ่ขึ้น น้องๆดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับค่อยๆระบายนะครับให้เต็ม แต่ตัวนี้รายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็จะใช้เป็นเส้นใหญ่ๆได้เลย แล้วเราก็เว้นตรงท้องไว้นะครับ เพราะว่าตรงท้องมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เราก็เว้นเอาไว้ ต่อมาเว้นตรงจมูกตรงปากขาวๆนะครับ เป็นวงๆแล้วก็ระบายไปเลย <coughs> ปรับเส้นให้เล็กนิดนึง นะครับ ถ้าเกิดเราระบายไม่เลอะเราก็ไม่เสียเวลามาลบนะครับ อันนี้เราระบายเลอะไปก็ต้องเสียเวลามาลบสีที่เกินไป คราวนี้ก็เอาเป็นสีเหลืองออกส้มๆหน่อยนะครับ ระบายส่วนที่เป็นหูเป็นหูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจะมีครบสามตัวในเรื่องคุมะเลยนะครับ ทั้งตัวเล็ก แล้วก็ตัวที่เป็นนกสีเหลืองนะครับ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปดูชื่อก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วลงสีเสร็จแล้วต่อไปสร้าง layer อีก layer หนึ่งนะครับ มาไว้ด้านหลัง แล้วเราก็จะใช้สีฟ้าระบาย background นะครับ แอปนี้ข้อเสียของมันก็คือไม่มีถังสีให้เทสีเหมือนแอป อ่า ibisPaint นะครับ แต่มันค่อนข้างจะเสถียรกว่ากันพอสมควร คือส่วนตัวชอบใช้แอปนี้มากกว่า ส่วนน้องๆถ้าถนัดใช้ ibisPaint ก็ลองประยุกต์ใช้ได้นะครับ วิธีวาดวิธีเดียวกันครับ หรือแม้แต่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการวาดบนกระดาษก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็คือการร่างส่วนประกอบต่างๆของเส้น เสร็จแล้วก็มาตัดเส้นแล้วก็ลงสีนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ริลัคคุมะ เดี๋ยวปิด ปิดเครื่องมือให้ดู อ่า เต็มจอเลยนะครับ ริลัคคุมะเจ้าหมีขี้เกียจนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นรูปง่ายๆเนาะ ลองหัดวาดกันดู สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ